สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว ขอโชคขอลาภ ช้างเอราวัณ สมหวังทันตาเห็น คลิปนี้นะคะจะมาว่าด้วยเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช้างเอราวัณสามเศียรค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเสียงร่ำลือกันว่า ใครมาขอโชคก็จะได้โชคอย่างงามเลยนะคะ นั่นก็คือช้างเอราวัณสามเศียร จังหวัดสมุทรปราการ แต่จะมีความเป็นมายังไงกันบ้าง ตามมาชมกันได้เลยค่ะ ความเป็นมาของช้างเอราวัณสามเศียร จังหวัดสมุทรปราการนะคะ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสร้างขึ้นมาจากความคิดและจินตนาการของคุณเล็กวิริยพันธ์ ซึ่งต้องการจะรักษาของโบราณที่สะสมไว้ให้เป็นมรดกของแผ่นดินไทย จัดแสดงประติมากรรมที่ทรงคุณค่าทางศิลปกรรม และยังเป็นรูปเคารพที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนโบราณ ตามประเพณีในอดีตอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันช้างเอราวัณตั้งอยู่ที่ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เสียงเลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ในการให้โชค มีหญิงสาวคนหนึ่งได้บนบานกับช้างเอราวัณว่า หากตนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะยอมมีเพศสัมพันธ์กับช้างหนึ่งครั้ง เมื่อกลับบ้านไปถึงบ้าน เธอก็ได้เล่าให้เพื่อนฟังอย่างสนุกปาก ผลปรากฏว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ หลังจากนั้นรุ่งเช้า มีคนพบศพของเธอในห้องนอน สภาพศพสุดเวทนา คอเขียวคล้ำเป็นจ้ำ เหมือนถูกบีบจนคอหมุนได้ และอวัยวะเพศถูกฉีกขาดเละเทะ คล้ายกับถูกข่มขืนแบบรุนแรง จนดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ปกติจะทำได้ ที่น่าแปลกก็คือ ไม่พบคราบอสุจิในร่างของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้าย จากการให้ปากคำของเพื่อนสนิทที่เล่าเรื่องคำอธิษฐาน จึงทำให้ผู้คนที่ทราบข่าว สงสัยว่าหรือจะเป็นคำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริง หญิงสาวจึงต้องสังเวยชีวิตด้วยคำบนบานศาลดังกล่าว นอกจากนั้นยังมีคนปากน้ำที่ได้บนเอาไว้ โดยอธิษฐานขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง และก็ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ ตามที่บนเอาไว้ของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน บางคนที่มักน้อยก็ขอถูกรางวัล ให้มีเงินเพียงพอแค่จ่ายค่าเทอมลูก ก็ถูกเพียง เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้น ส่วนคนที่สมหวังก็จะมาแก้บน และเป็นที่น่าสังเกตว่าในแต่ละคืนจะมีรถยนต์ราคาแพงมาจอดไหว้ช้างสามเศียรอยู่หลายคัน และยามก็ได้เล่าว่าบางคืนตอนดึกๆจะมีคนถอดเสื้อผ้าลงมาจากรถเก๋งมาเต้นหรือรำอยู่หน้าบริเวณช้าง เหมือนกับคำเล่าลือเรื่องแก้บนที่บริเวณศาลพระพรหมเอราวัณ และในแต่ละวันจะมีคนมาแก้บนโดยการจ้างละครมารำเจ็ดวันเจ็ดคืน บางรายก็ว่าจ้างคณะกายกรรมหรือคณะเล่นกลมาแสดง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผู้แก้บนได้แจกเงินให้กับคนที่มาดูการแสดงแก้บนด้วย คนละหนึ่งร้อยบาท จึงเป็นที่ฮือฮาของคนแถวๆนั้นเป็นอย่างมาก นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีคนมาแก้บน เพราะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มีคนซื้อดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัย กล้วยอ้อยและผลไม้อื่นๆ มาถวายให้ช้างสามเศียรอย่างมากมาย โดยเฉพาะอาทิตย์ที่ลอตเตอรี่ออก การจราจรจะติดขัดทุกวัน จะมีประชาชนมาสักการะบูชาได้ เดือนละสองครั้ง ก่อนวันที่ลอตเตอรี่จะออก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเห็นมีผู้คนมากอยู่ทุกวัน แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อทั้งหมดที่เกี่ยวกับช้างเอราวัณ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงนั้น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ